ชื่อ เป็นการกินซูชิที่เราได้ทำเอง เฮ้ยตื่นเต้น สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PLOY TOGO ก็กลับมาเจอกับพลอยแล้วนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราไปดูเมนูที่พลอยจะเอามารีวิวในวันนี้กันเลย เทนเทนนี่เลยค่ะเมนูที่พลอยจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ อะไรนะ <laughs> จะบอกสลัดโลเอาไหม เทนเทนนี่เลยค่ะก็คือเมนูที่พลอยจะมารีวิวในวันนี้ก็คือซูชิโรแล้วก็ซูชิเอ่อแล้วก็ซูชิโรซูชิโรรสปูอัดไข่กุ้งและซูชิโร รสยำสาหร่ายไข่กุ้งนะคะเมนูนี้พลอยซื้อมาในราคายี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะนี่เลยเป็นอย่างนี้ ทำไมถึงเอาอันนี้มารีวิวเพราะว่าพลอยเคยกินแต่ซูชิที่มันเป็นคำแต่ยังไม่เคยกินซูชิที่เป็นโลแบบนี้เลยรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากๆนะคะ เขาจะมีวิธีแกะให้เราเนาะนี่เลยจะเขียนบอกข้าง ข้างๆแบบนี้เขาจะเขียนบอกข้างๆแบบนี้แล้วก็จะมีป้ายติดมาว่าอันที่หนึ่งอยู่ตรงไหนอันที่สองอยู่ตรงไหนนะคะเปิดตรงนี้ open ตรงนี้ อันนี้คืออันที่สองนะคะจุดที่สองจุดที่สามจะอยู่ข้างในจุดที่สี่จะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วแกะออกมามันจะไม่เละเออเขาว่าอย่างนี้นะไปค่ะพลอยจะลองแกะตามเขาแล้วนะนี่เลย open ตรงนี้นะคะเปิดตรงนี้ชู แต่ก็ <laughs> จะเละหรือเปล่าวะทุกคน แกะตามเขาที่ไรบรรลัยทุกทีเลย <laughs> แกะปุ๊บนี่เลยลอกออกปุ๊บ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวนะ แกะอันที่สามอันที่สามจะอยู่ตรงหัวตรงนี้นะคะนี่เลย แกะปุ๊บแกะอันที่สามออกแล้ว เป็นการกินซูชิที่เออเราได้กิมมิคเล็กๆเพราะว่าเราได้ทำเอง แล้วอันที่สี่ล่ะเดี๋ยวดูอันที่สี่ก่อนนะ สี่อยู่นี่สี่อยู่นี่ทุกคน เอ้ยทุกคนทีแรกพลอยคิดว่าเขาจะพันมาให้เราแล้วใช่ปะแต่ว่าเขาแยกสาหร่ายกับแยกอันนี้มา เฮ้ยนี่เลยมันคนละชั้นกัน อุ้ยกลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวให้ดูซูชิโร่ก่อนนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่เลยหน้าตาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวโปะโปะน้องก่อน นี่เลยหน้าตาเป็นอย่างนี้ อืมวันนี้เป็นไส้ของเขานะคะนี่เลย เดี๋ยวเราไปแกะสาหร่ายกันก่อนนะคะ สาหร่ายนะคะ เมื่อกี้สี่แล้วก็ต้องห้าใช่ไหม ห้าเขาบอกว่าป้ายอยู่นี่ ไม่รู้พลอยแกะถูกหรือเปล่านะทุกคน ถ้าใครเคยกินแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะว่าพลอยทำถูกไหม มันพลอยต้องผิดพลาดอะไรสักอย่างแหละทุกคน นี่ได้แล้วได้แล้วสาหร่าย แล้วก็เอาน้องขึ้นมาใช่ไหม นี่เลย เราก็โป๊ะขึ้นไปอย่างนี้ ทุกคนใกล้ถึงความเป็นจริงแล้วแล้ว ชึบเราต้องดึงสาหร่ายออกมาไหมอ่ะ นี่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 พันแล้วพันแล้ว ชึบ เป็นการกินซูชิที่เราได้ทำเอง เฮ้ยตื่นเต้น เรียบร้อย ทุกคนแต่จริงๆไม่ต้องเอาถุงออกก็ได้นะ มาค่ะ เราจะกินพร้อมกันนะคะ นี่เลยหอมมาก หอมสาหร่ายด้วย หอมไส้ซูชิด้วยซูชินะคะ อือหือ อือหือทุกคน ไส้น้อยไปหน่อยนะ แต่ข้าวถือว่าโอเคเลย อืม เอออร่อยอ่ะ อันนี้เป็นไส้อะค่ะ เพราะว่าไส้มันน้อยไปนะ พยายามอยากให้ทุกคนเห็นนะ ไส้ของมัน ปูอัดไข่กุ้งชิมเสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปชิมยำสาหร่ายไข่กุ้งนะคะ ไปค่ะ ไปเปิดเหมือนเดิมเลย ครั้งนี้เรามีประสบการณ์แล้วนะคะ เราจะทำให้ดีกว่าเดิมเลย อีตรง open เปิดตรงเนี้ยมันชอบดึงเราก็ขาดนะทุกคน ต้องใจเย็นๆนะ แต่ว่าเขาจะมีเส้นรอยปัก มาให้เรานะ อันนี้คือน่ากินอะ เอาจริงๆให้ดูก่อน ให้ดูก่อน ให้ดูไส้น้องก่อน โอ้ น่ากิน น่ากินมาก สอง สองอยู่ไหน เราต้องไปแกะสองนะคะ นี่เลย เราบอกแล้วว่ารอบนี้เรามีประสบการณ์แล้วนะคะ แตะเข้าไปนะคะ แตะเข้าไป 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 แตะไปแล้วนะคะทุกคน ชึบเดี๋ยวนะสามยังไม่ได้แกะเลย ยังไม่ได้แกะสามทุกคน <laughs> อันนี้ทำไมเหมือนแบบ เออ พอเราเริ่มรู้ใช่ไหม เราก็จะเริ่มประหม่า นะ จะเริ่มประมาทแล้วมันก็จะไม่สวยแล้วทุกคน นี่ ได้แล้วนะคะ อันนี้เราเริ่มประมาทแล้วนะคะ เราก็เลยทำไม่ดีเท่าไหร่ อ่ะ พอได้อยู่นะ จะกินแล้ว พอจะกินแล้วทุกคน อื้อหื เฮ้ย อร่อยนะ ยำสาหร่ายคือดีอะ สาหร่ายคือกรุบกรุบมากเลยเส้นมันเด้งมากเลย อือ เฮ้ยแต่อันเนี้ยไส้เยอะอยู่นะ ทุกคน ถ้าเป็นสลัดโลเขาต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ต้องเอาไปตัดใช่ไหม <laughs> พอกินถูกใช่ไหม ทำไมมีความรู้สึกว่า อันเนี้ยเหมือนไส้จะเยอะกว่า กินแล้วหยุดไม่ได้จริงๆนะ อืม อร่อยแล้ว หลังจากได้ชิมไปทั้งสองรสชาติแล้วนะคะเราจะมาสรุปคะแนนกันดีกว่า ไปเริ่มกันที่ ซูชิโรปูอัดปูอัดไข่กุ้งเนี่ยพลอยมีความรู้สึกว่าไส้มันน้อยไปหน่อยนะแล้วข้าวมันค่อนข้างเยอะกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อย balance กันแต่ว่าตัวข้าวเนี่ยก็คือ นุ่มอร่อยอะไม่เละด้วยแล้วตัวไส้ของมันนะก็ทำมารสชาติที่แบบว่าก็กลมกล่อมโอเคดีกินรวมกันแล้วก็ก็ได้อยู่แต่ว่าไส้น้อยไปหน่อยนะคะ มาที่รสชาติของซูชิโรยำสาหร่ายไข่กุ้งนะคะอันนี้พลอยจะบอกว่าไส้เขาเยอะมากแล้วก็ข้าวก็คือเหนียวนุ่มเหมือนเดิมแหละ ตัวข้าวอ่ะเหมือนเดิมแต่ว่าเนี้ยไส้เยอะ ความเป็นสาหร่ายความเป็นไข่กุ้งอ่ะมันจะกรึบๆในปากเราอ่ะแต่สำหรับตัวพลอยเองอ่ะพลอยก็ไม่ค่อยชอบกินนะแต่ว่าอันนี้คือถูกปาก สำหรับคะแนนเมนูแรกก็คือซูชิโรปูอัดไข่กุ้งพลอยให้ แปดคะแนนค่ะ แล้วก็มาซูชิโรยำสาหร่ายไข่กุ้งนะคะอันนี้พลอยให้เก้าคะแนนค่ะ ความอร่อยก็คือเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่า ปูอัดไข่กุ้งอะไส้มันน้อยไปนิดนึงก็เลยหักไปหนึ่งคะแนน โอเคสำหรับใครที่อยากลองชิมนะคะและชิมในรสชาติเป็นยังไงอร่อยถูกปากไหมและอยากให้พลอยรีวิวหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับในเซเว่นก็คอมเมนต์บอกกันมาใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้พลอยต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมมาติดตามชมคลิปหน้านะคะว่าพลอยจะเอาอะไรมารีวิวอีกสำหรับวันนี้พลอยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย